จากการที่ในขณะนี้นั้นนะคะ รัฐบาลฟินแลนด์ก็ได้ออกมาตรการควบคุมระงับการออกวีซ่าท่องเที่ยวให้กับชาวรัสเซีย และยังรวมไปถึงยกเลิกวีซ่าท่องเที่ยวที่ได้ออกให้กับชาวรัสเซียไปก่อนหน้านี้ ก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ชาวรัสเซียนั้นเดินทางเข้ามาในฟินแลนด์และเขตเชงเก้น รวมไปถึงการใช้ฟินแลนด์เพื่อเป็นทางผ่านไปยังพื้นที่อื่นในยุโรปโดยการใช้วีซ่าท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งกฎเกณฑ์ใหม่นี้ก็ได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ 30 กันยายนเป็นต้นมา วันนี้พวกเราก็เลยนำภาพบรรยากาศจริงที่ด่านพรมแดนของฟินแลนด์หลังจากที่มาตรการควบคุมใหม่นี้ได้มีผลบังคับใช้มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าถึงแม้จะยกเลิกวีซ่าท่องเที่ยวให้กับชาวรัสเซียแล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังถือวีซ่าประเภทอื่น อย่างเช่นวีซ่าเยี่ยมเยือนสมาชิกในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ แต่ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าการจราจรที่จุดผ่านแดนเข้ามาในฟินแลนด์นั้นก็จะเบาบางลงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งก็คือก่อนหน้าที่ทางการฟินแลนด์นั้นจะประกาศใช้มาตรการคุมเข้มที่จุดผ่านแดนค่ะ